มาดู MU-X ตัวเริ่มต้นนะครับที่อัปเกรดนะครับ ปรับนู่นปรับนี่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะฮะใช้เงินเพิ่มเนี่ยสำหรับตัวการปรับแต่งเนี่ยประมาณเกือบ200,000นะเซลกี้
ใช่แล้วค่ะ
ประมาณ 180,000 ได้
เน้นของดีนะคะคันนี้
ใช่เดี๋ยวพาไปชมว่ามีอัปเกรดอะไรบ้างตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะเซลกี้
คือตัวเริ่มต้น
Active
2.2 Active ค่ะ
ใช่
ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,194,000 บาทนะคะ
ครับสีบรอนเงิน
สำหรับสีบรอนซ์เงิน
นะฮะก็ ลูกค้า FC จากนนทบุรี
ค่ะ พี่แหลมและก็พี่โย
กรุงเทพ ใช่ครับก็ แวะเข้ามาดูรถแล้วก็มาจองที่โชว์รูมนะครับ
ใช
นะ
่
ก็มาหาเราถึงที่
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะก็มารับรถก็จะมารับเองด้วยสำหรับคันนี้นะ มีทำอะไรบ้างบอกเลยคันนี้ดูกันยาวๆเลยนะเพราะว่าอัปเกรดเยอะมากเดิมเป็น Active มีอะไรบ้าง
ตอนที่คุยตอนแรกอะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ใช่ครับไม่คิดว่าลูกค้าจะทำเยอะขนาดนี้นะตอนแรกคิดว่าทำแค่นิดหน่อย
ค่ะ
สุดท้ายไปไปมาๆลูกค้าบอกไม่เป็นไรพี่เติมเองพี่เติมไปเรื่อยๆ <laughs> นะหน้าเดิมนะ
หน้าเดิมค่ะ
หน้าเดิมครับและ
หน้าเดิมของ Active เลย
ใช่ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยในส่วนของหน้าเพิ่มเติมแค่ตัวไฟตัดหมอกแค่นั้นเองครับตัดหมอก LED แท้ศูนย์นะ
LED แท้
ตัวนี้ก็จะเป็นแสงสีขาวใช่ครับ
ใช้งานกันไป ยาวๆเลยนะคะสำหรับ
นะฮะ
LED แท้
ทนความร้อนได้ดีนะฮะใช้กันไปยาวๆอย่างที่ซาบุกี้บอกนะ มีอะไรอีกครับเพราะว่าเราทำการ อัพเยอะมากนะมาดูที่แก้มข้างก่อนครับ แก้มข้างก่อนเดิมทีเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่ประมาณช่วงนี้
ค่ะ
นะเราอุด ทำสี เนียนๆครับเหมือนไม่เคยมีไฟเลี้ยวที่นี่มาก่อน
เขาหายไปแล้วค่ะ
ใช่ครับพออุดไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยสองข้างเสร็จปุ๊บเปลี่ยนกระจกข้างด้วย
แบบตัวท็อป
แล้วก็เอาไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้
ใช
นะเป่ลี่ยนกระจกข้างแบบตัวท็อปฟังก์ชันการใช้งานแบบตัวท็อปเลยนะซาบุกี้
ค่ะ
นะ ก็เหมือนตัวท็อปเลยสำหรับตัวกระจกข้างแล้วมีเห็นอะไรนูนๆตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ กล้องรอบคัน
กล้องรอบคัน360องศา360องศานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในนะแต่เดี๋ยวเราพาชมภายนอกก่อนนะ
ไปกันทีละจุดนะคะ
ใช่ครับเสาอากาศเคยมีตรงกลาง
เขาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วแล้วก็อุดทำสีนะครับเนียนๆเหมือนไม่เคยมีเสาอากาศมาก่อนนะเซลกี้
ค่ะ
นะ ราวหลังคาเดิมมีไหม
ไม่มี
ของ Active จะเป็นล้นๆนะเราก็ใส่ราวหลังคาติดหลอกให้นะครับทรง
ทีแรกเหมือนจะเอาราวแท้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป็นทรงเดียวกับตัวราวแท้แต่ไม่ใช่แท้แค่นั้นเองเป็นพลาสติกนะครับ
ถูก ต้องบอกว่างานตัวนี้จะเป็นงานเกรดที่เซลล์ปุ๊กกี้กับเซลล์เสมใส่เป็นประจำ
เกรดดีหน่อย ดูเหมือนแน่นอน
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็หลังจากอุดเสาอากาศแล้วเราก็เติมครีบฉลามไปให้
ค่ะ
นะเป็นครีบฉลามแท้เบิกศูนย์นะ
พร้อมกับเจาะรับสัญญาณ
ครับรับสัญญาณด้วยวิทยุฟังชัดเหมือนเดิมนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะ ภายนอก เคลียร์เกือบหมดแล้วดูเหมือน ตัว
Elegant
Elegant หรือ Ultimate แล้วฮะเพียงแต่ว่าหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะข้างหลังมีอัพด้วยครับเซลกี้อ่ะมาดูตรงนี้หน่อยกล้องครับกล้องก็เปลี่ยนนะเพราะว่ากล้อง360องศาเนี่ยเรามีที่กระจกสองข้างมีด้านหน้าแล้วก็มีด้านฝาท้ายตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ก็ลูกค้าให้อัพตัวฝาท้ายจากเดิมนะ จากเดิมที่เป็นโช้คที่เปิดแล้วใช้มือดึงแล้วก็ปิดก็ใช้มือดึงปิดนะฮะตัวนี้ก็เป็นโช้คหลังแบบไฟฟ้านะครับ
ใช้มือเปิดใช่ ค่ะ
แบบไฟฟ้าแบบที่เห็นนี้เลยนะฮะก็เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ โช้คไอตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดปิดเองนะฮะแล้วก็พร้อมด้วยตำแหน่ง kick sensor ที่อยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
นะฮะตรงนี้นะครับ นี่คือภายนอกนะ ก็อัพเพิ่มไปอีกนะแล้วก็ด้านท้ายผมให้ดูท้ายก่อนเนาะก็จะมีท่อท่อนท้ายด้วย ปลายไทเทเนียมแท้ของพี่เม้งสั่งนะครับตัวนี้
ค่ะ
เสียงเดิมเหมือนเสียงเดิมนะเซลกี้
เสียงเดิมแต่เพิ่
เพราะว่าต่อจากหม้อพัก
มความสวยเข้ามา
ใช่ครับได้ความสวยคันนี้มีเปลี่ยนโช้คด้วยไหนๆก็มาข้างหลังละ
ไป
โช้คเนี่ยเป็นโช้ค Advance นะครับลูกค้าเป็นคนขับรถเร็วนะเป็นขับรถค่อนข้างเร็วนะเป็นสายมุดนะครับเพราะตัวเนี้ยบอกเลยว่าเวลามุดเวลาอะไรเงี้ยก็คือ
เอาอยู่
เอาอยู่นะครับเป็น monotube sub tank ของพี่เพชรสาย5นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวโช้คนะทีนี้มาทางนี้บ้างมาดูทรง พอถ้าเปลี่ยนโช้คแล้วนะส่วนใหญ่จะโหลด
ค่ะ
นะฮะก็ร้อยละ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่ทำกับเรานะถ้าเปลี่ยนโช้คก็ส่วนใหญ่ก็จะโหลดลงมาด้วย
ใช่แต่ถ้าสมมติว่า
คันนี้
ไม่โหลดก็จะขยับไปเล่น120
ครับผมนะฮะ ประมาณนั้นเลยอย่างที่บุกี้บอกนะแล้วก็โหลดลงมาคันนี้หน้า2นิ้วหลัง2นิ้วหน้า2ครึ่งหลัง 2 ครึ่ง
อืม หน้า2 นิ้วครึ่ง หลัง2นิ้วครึ่งค่ะเซล
ใช่ครับ เป็น2ครึ่งทั้งหน้าและหลังนะครับโดยโช้คที่เราเปลี่ยนก็เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยฮะส่วนแม็กเดิมเนี่ยเป็น17นิ้ว
ค่ะ ใช่แล้ว ยางดันลอป
ลูกค้าบอกว่าขอเป็นลายยอดนิยมตามกระแสหน่อย
ค่ะ
นะฮะขอเป็นที่ E37 ก้านยกสีเทากันนะเลเซอร์แดง
งานไทยนะ งานไทย
งานไทยครับล้อ18นิ้วกว้าง9 off 0เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นะฮะรัดด้วยยางโตโย ST3 265 60 18เหมือนเดิม
ต้องบอกว่าของแต่งทุกชิ้นนะคะ
นะ
พี่แหลมเลือกเองนะคะ
ครับมาตรฐานงานสวยนะคุมโทนล้อให้เข้ากับตัวรถสีบรอนซ์นะเซลบุกี้
ใช่
นะ ภายนอกได้ทรงสวยได้ภายนอกที่ เกือบจะเหมือน
เดิมคันนี้ วันที่มาจองอ่ะ พี่แหลมอ่ะคุยกับเราอ่ะ step การโหลดอ่ะ แค่หน้า2นิ้วหลัง2นิ้ว
ครับ
แต่คราวเนี้ย
ไปเห็นในคลิป
ใช่
ก็เลยขอเพิ่มอีกครึ่งนิ้วดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะได้รถออกมา fitment ของรถเนี่ยทรงของรถก็จะสวยๆประมาณนี้ครับแต่ว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ไงเซลกี้
ใช่แล้ว
ภายในยังไม่ได้พาชมเลย
ไป
นะ ภายในมีอีกหลายจุดมากที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนะ เซลกี้มาเลยครับทางนี้เลยนะ เอาเริ่มจากพวงมาลัยก่อนดีกว่าพวงมาลัยเดิมไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
พวงมาลัยเดิมเนี่ยจะเป็นยูรีเทนมีเฉพาะควบคุมวิทยุที่ฝั่งซ้าย
ถูกต้อง
นะครับมีเฉพาะฝั่งนี้
ค่ะ
cruise control ไม่มีครับ พี่แหลมบอกว่าขอเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยหนังแบบเดียวกับตัว
พวงมาลัย
Elegant เลยนะก็ยกพวงมาลัย
อ่า
Elegant มาใส่แล้วก็มี cruise control ด้วยแล้วก็เราก็ยิงระบบ cruise control เนี่ย เข้าไปในระบบเพื่อให้มันใช้งานได้จริง
คือมีการยิงสัญญาณเข้าไป
ใช่ยิงระบบเข้าไป
พร้อมกับการใช้งานจริง
ครับก็ล็อกความเร็วที่พวงมาลัยได้เหมือนกับตัว Elegant เลย
อันนี้แท้ไหมคะเซลเสม
พวงมาลัยแท้ครับ
แท้เลยนะ
แท้นะครับแท้เบิกศูนย์เลยนะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยตัวไฟตัดหมอกเราอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะ
แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้า A-Box ด้วย
อ่า
นี่ปรับ9ระดับนะเราปรับไว้เบอร์4นะบอกเลยว่ามันจะเพิ่ม การตอบสนองของคันเร่งให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดครับ
เดิมอ่ะตัว Active อ่ะเขาจะมีตัวไขกุญแจอยู่ตรงนี้
ใช่ครับเราปิด
พอเราเปลี่ยนพวงมาลัยแล้ว
เปลี่ยนพวงมาลัยแล้วก็ใส่ปุ่มสตาร์ทเราก็ปิดคอตรงรูเดิมให้ด้วยเพื่อให้มันเนียนๆ
สตาร์ท เหมือนกับว่าเขาไม่เคยมีลูกกุญแจมาก่อน
ใช่ครับเซบุกี้มาฝั่งนี้ดีกว่า
อ่ะได้ค่ะ
คราวนี้มาฝั่งนี้เพิ่มเติม ฝั่งนี้เราก็จะเห็นนี่ครับปุ่มสตาร์ทนะ เป็นปุ่มแท้นะครับ แต่ไม่ใช่แท้ศูนย์นะเป็นปุ่มแท้นี่แหละครับแต่ว่า ฟังก์ชันบางตัวอาจจะไม่เทียบเหมือนแท้ 100%
เซลเสมโชว์กุญแจหน่อยค่ะ
แล้วก็กุญแจแบบนี้2ดอกครับ2ดอกนะ
อ่าฮะ
สตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทตัวนี้ได้เลย
ค่ะ
นะฮะปลดล็อกนะฮะจากกุญแจตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่เราบอกว่ามีกล้อง360องศานะครับเราได้มีการเปลี่ยนจอนะครับจอเดิมเนี่ยเป็นขนาด7นิ้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นจอ Android แบบที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเติมตัวกล้อง360องศาเข้าไปนะฮะ ก็สามารถดูได้รอบทิศทางทั้งแบบ 2D 3D เลยนะฮะก็ ดูได้หมดเลยนะ ครับประมาณนี้
ก็คือถ้าเราต้องการเปลี่ยนกล้องเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนจอด้วย
แนะนำเปลี่ยนจอด้วยครับเพื่อจะได้รองรับการติดตั้งกล้อง360องศารอบคันพร้อมด้วยการบันทึกในระหว่างขับขี่ครับผม
ค่ะ
นะบันทึกด้วยกล้อง360องศานะครับ
ยังไม่หมดนะคะเซลเสม
นะฮะ มีอีกครับบอกเลยนี่กล้องหน้าครับกล้องบันทึกหน้ารถ
อ่า ใช่
อีกหนึ่งตัว
พี่แหลมก็เลือกเองนะคะแต่ว่าให้เซลล์ปุ๊กกี้แล้วก็เซลล์เสมดำเนินการให้
ใช่ครับ ครับยังไม่จบนะฮะเบาะเดิมเป็นอย่างนี้ไหมซาบุกี้
ไม่ใช่ค่ะเบาะเดิมในรุ่น Active ของเราก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำ
ครับ
ต้องบอกว่าคันนี้พี่แหลมจะเน้นคุมโทน
ครับเป็นสีดำนะภายในนะสำหรับภายในเพื่อให้เข้ากับตัวคอนโซล
เป็นสีดำนะคะใช่ เบาะเป็นเบาะหนังดำด้ายดำเกรดเทียบตัวท็อปนะคะ
ครับ อ่าฮะ
พร้อมกับพรมเข้ารูป 5D ดำด้ายดำแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับพาดูแถว2ด้วยครับสำหรับตัวพรมนะ
นี่นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเบาะแล้วแผงข้างประตูตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ
ครับ
แล้วพอเราเปลี่ยนกระจกตัวท็อปแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้นะคะเหมือนตัวท็อปเลยใช่แล้ว
แป้นดำเงา นะครับ
แถวสองกันบ้างค่ะ นี่เลย
บอกเลยคันนี้อัพเยอะจริงๆนะเซลบุกี้นะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่าตอนแรกที่มาคุยกันน่ะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะแต่พอมีเวลาพี่แหลมก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปดูคลิปเราเก่าๆนะคะแล้วพอถูกใจอันไหนก็ทักมาค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
จนจบแบบ ในนี้เลย
ใช่ครับก็รอลงตัวแล้วก็เลือกฟังก์ชันการใช้งานที่พี่เขาชอบนะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เติมค่อนข้างเยอะนะ
ใช
นี่กล้องห่น้าอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้นะเซลกี้
ค่ะ
นี่นะ
นี่เลย
กล้อง360องศาอีกตัวหนึ่งก็อยู่ที่กระจังหน้าตรงนี้
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยออกมาได้สวยลงตัวแล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เพิ่มความปลอดภัยด้วย
ใช
นะอย่างพวกกล้องรอบคันอย่างนี้นะ
่ ใช่แล้วค่ะ
กล้องบันทึกหน้ารถนะฮะ
ใช่
ก็คือสวยงามลงตัว นะฮะใครที่อยากซื้อตัวเริ่มต้นและจะอัพขนาดนี้นะ ก็เซลล์เสมแนะนำ2อย่างคือ1เอาแบบนี้ก็ได้2เนี่ยคืออัพเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็ได้ถูกไหมครับเซลกี้
แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลยใช่แล้ว
แล้วแต่ความชอบครับ นะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย
ถามว่า ถามว่าถ้าเป็นลุค Active เราเลือกแปลงเฉพาะจุดเราสองคนดูแลให้ได้ไหมได้ค่ะ
ได้ครับ
หรืออยากได้ Elegant แล้วเลือกแต่งในแบบที่ลูกค้าต้องการเราก็ดูแลให้ได้
ก็ได้ครับข้อดีของตัวนี้คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่อะไรเพิ่มไป
ถูก
นะฮะคือเลือกได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคันนี้ก็ได้
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อาจจะอยากได้แค่ ปุ่มสตาร์ทโช้คหลังไฟฟ้าหรือว่าเบาะหนังอย่างนี้ก็สามารถทำได้
ก็เหมือนคันนี้ค่ะพี่แหลมอ่ะ
นะ
แปลงบางจุดเหมือนตัวท็อปแต่ยังคงขอหน้า
ครับ หน้า Active ไว้อยู่
Active ไว้
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่แปลงออกมาแล้วก็ลงตัวสวยงามนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะเซลเสมแล้วก็เซลบุกี้นะฮะกับช่องYouTube
ค่ะ
ช่องนี้นะครับผมก็มีรถสวยๆมีรถแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือว่ากระบะเนี่ยมาให้ชมตลอดเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยครับเจอกันคลิปหน้าว่าเป็นรถอะไรแต่งแบบไหนนะวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ